ส่องความรู้สึกเขาวันนี้นะคะ อัปเดตเรามาดูกันค่ะว่าส่องความรู้สึกเขา คนคนนั้นของคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนที่คุณดูคลิปพี่เมย์อยู่นะคะไพ่ทารอตค่ะ คนที่ FC พี่เมย์นึกถึงอยู่ เขารู้สึกยังไงกับ FC พี่เมย์คะตอนนี้นะคะ ส่องดูทุกวันเลย รู้สึกยังไง รู้สึกคิดถึงคุณนะคะ เขามี passion กับคุณสูงมากเลย แล้วเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้านะคะ มีความรัก มี passion มีความหลงใหลในตัวคุณสูงมากเลย แล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ มาดูอีกค่ะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรทะเลาะกับคุณ แล้วก็ห่างหายกันไปเงียบหายจากคุณไปนะคะ ตอนนี้เขานึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นณวันนั้นที่ทำให้คุณสองคนทะเลาะเบาะแว้งแล้วเดินจากกันมา แล้วมันทำให้เขานึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น แล้วเกิดความเศร้าเสียใจด้วย แล้วทำให้คุณ แล้วทำให้เขานะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยนะตอนนี้นะคะ มาดูอีกค่ะว่าไพ่ขึ้นมาเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกค่ะ อยากจะเดินทางมาหานะคะ คุณอาจจะเป็นคู่ที่ห่างกันไกลนะคะ อยู่ไกลกัน อยู่ต่างแดน อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ ตัดสินใจว่าจะวางแผนที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เดินทางมาหาคุณนะตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงอีกคะ เขามีสิ่งที่ให้ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจ มีทางเลือกเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นในเส้นทางชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ แต่จะบอกว่าคนคนนี้ฝันถึงคุณ เขาอะฝันถึงคุณบ่อยๆด้วย แล้วคุณคือคนในฝันของเขานะคะ ครั้งแรกที่เขาเจอคุณเนี่ย เขามองว่าคุณนี่แหละคือคนในฝันของเขานะคะ นั่นคือความรู้สึกของเขาตอนนี้ มาดูอีกค่ะ ความรู้สึกของเขา พี่เมย์พักนี้ FC พี่เมย์พลังงานดีมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร เป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะเนี่ย เขามองว่าคุณคือคู่รักของเขา คนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งใบค่ะ รู้สึกยังไงอีกคะ โอ้ ทุกคนนะเห็นไหมพี่เมย์จับมาเนี่ย ไพ่ขึ้นมา10ถ้วย อยากจะแต่งงานมีครอบครัวกับคุณนะคะ คุณคือคนที่เขาวางแผนอยากจะมีครอบครัวอันอบอุ่นกับคุณนะคะ จบที่ไพ่ใบนี้เลยนะคะ พักนี้ดวงของ FC พี่เมย์ดีมากๆ พลังงานคุณดีมากๆ เพราะฉะนั้นรักษาพลังงานไว้นะคะ มีความสุขกับตัวเอง รักตัวเองให้มาก รักษาพลังงานนี้ไว้ค่ะ